เข้าไปเล่นหนูรู้สึกว่าภาพสวย
อืม
แล้วก็ detail ต่างๆ เยอะ และที่หนูชอบสุดคือมีกิมมิคในการเลือกทีมได้ ว่าเราจะเป็นอาสีน้ำเงินหรือสีแดง
ครับ
ซึ่งตัวหนูอะเลือกสีแดงไป เพราะหนูรู้สึกว่าถ้าเราจะเป็นพระเราอยากเป็นพระที่แบบร้อนแรง
อืม อ๋อ จะเป็นพระแบบ อ่าอะไรว่าตัวน้อยๆ ตัวเล็กๆ ไม่ได้สีแดงมันรู้สึกถึงความร้อนแรง
ไม่ เราต้องเป็นพระร้อนแรง ใช่ แล้วเราสามารถ
อ๋อ
คือ คือที่หนูชอบคือเราสามารถตีฝั่งตรงข้ามได้โดยที่เราไม่ต้องอยู่ในสนามด้วยซ้ำ
อือหือ
คือเข้าเซิร์ฟมาปุ๊บ เอ้ย เจอปุ๊บตีได้เลย
หมายถึงว่าถ้าเจอสีน้ำเงิน
ตีได้เลยใช่
ถ้าเกิดเราเลือกอยู่ทีมสีแดงเจอสีน้ำเงินนี่คือฟรี พี วี พี เลยอ๋อแต่ถ้าแบบ
ใช่ แต่เราต้องดูด้วยนะว่าเวลเราเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวเราแพ้
เออจริง คือจะไปหาเรื่องคนอื่นเนี่ยอาจเขาเรียกว่าอะไร
ใช่
item ของเรามันต้องตีบวกพอสมควร
item ถูกต้อง
นะฮะ แต่ว่าแพรก็เลือกฝั่งสีแดงไป แล้วมีอะไรที่ชอบอีกไหมเกี่ยวกับเกมนี้
ใช่ค่ะ หนูรู้สึกว่า ปกติเวลาเข้าไปคือหน้าหน้าจอมันค่อนข้างเคลียร์ ปกติเข้าไปจะมี pop-up เต็มไปหมดหลายๆเกมรู้สึกว่าโอ๊ยดูไม่ทันเยอะเกินไป
เออ
แต่นี่เคลียร์มากแล้วเราสามารถเดินไปตีมอนได้เลย
ครับ
โดยที่เราไม่ต้องทำ quest
อ๋อ เออ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะ เพราะว่า
ใช่
บางคนเนี่ยเริ่มเล่นเกมใหม่ๆ สมมติโหลดเกมใหม่ๆมาเล่น แล้วมันหน้าจอมันแบบโหระบบ pop-up เยอะแยะเต็มไปหมดเลย มันไม่ friendly กับผู้เล่นหน้าใหม่ แต่เกมนี้เนี่ยคือเข้าไปปุ๊บ
ใช่
เฮ้ย ทุกอย่างมันเคลียร์มันชัดเจน เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง
ชัดเจน
เฮ้ย เราอยากจะทำอยากจะไปตีมอนเพี้ย อยากจะไป พี วี พี เพี้ย ก็ได้เลย
ใช่ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งเลยนะครับของ AgeofKhagan นะครับ อ่ะ สุดท้ายแล้ว เฮ้ยทำไมสุดท้ายแล้ววะ
คำถามสั้นเหรอ
เมื่อมันสั้นมากเลยอะแพรพี่รู้สึกยังอยากนั่งคุยอีกสักชั่วโมงหนึ่งมิน่าล่ะเขาไม่มีเก้าอี้เพราะว่าคำถามนิดเดียว โอ้โห อ่ะเอาเป็นว่า
ครับ
ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ อยากจะให้แพรเนี่ยฝากถึงเกมเกมนี้หน่อย AgeofKhagan มาเปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการละ
ก็ฝากทุกคนนะคะที่ชื่นชอบการเล่นเกมลองมาโหลดมาเล่นด้วยกันเพราะแพรรู้สึกว่าเป็นเกมที่สนุกมากโดยส่วนตัวแพรแพรโหลดมาแล้วแพรคิดว่าแพรจะไปโหลดใน
อืม
พี ซี ด้วยเพราะว่าเขามีสำหรับ พี ซี ด้วยนะ
เออ มัน cross platform เนาะ
ใช่เพราะว่าจอจอก็จะใหญ่ขึ้นเพราะว่าแพรเป็นคนชอบเล่นจอใหญ่เพราะฉะนั้นก็ลองค่ะแล้วเราสามารถใช้
ครับ
ไอ ดี เดียวอะ login ได้ทุกแพลตฟอร์ม
หมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
สมมุติว่าแพรเนี่ยชอบอาจจะเล่นอยู่ใน iOS หรือว่า Android แต่พี่ท็อปเนี่ยจะเป็นคนที่เล่นเกม
ใช่
พี ซีเยอะ
ใช่พี่ชอบเล่น พีซี
พี่ท็อปก็กลับบ้านไปโหลดใน พี ซี มาเจอเจอกันอยู่เลย
เจอกันได้
ไม่ว่าจะเล่นในมือถือหรือว่าจะเล่นในคอมพิวเตอร์ก็เจอเจอกันแน่นอนนะครับหรือว่าจะอ่ะงั้นถ้าอย่างนั้นฝากเชิญชวนหน่อยสำหรับคนที่อาจจะเดินผ่านไปผ่านมาเป็นเกมเมอร์ที่ยังไม่รู้จักกับเกมเกมนี้
ครับ
ฝากให้เขามาเล่น Age of Khagan เยอะๆ
ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ เป็นเกมแบบว่าตั้งตี้ตีเวล เอ้ย ตั้งตี้เก็บเวลค่ะ
ตีเวลได้ ตีเวลได้
ตีเวล ตั้งตี้เก็บเวลนะคะ เราสามารถไปจับคู่ไปต่อสู้กับคนอื่นได้ด้วยนะคะ ก็โหลดมาเล่นกันเยอะๆนะคะ
ถูกต้องเลยนะครับ ขออ่ะถ้าอย่างนั้นสุดท้ายให้แพรวาฝากผลงานนะครับ กับทุกคนที่อยู่ในเซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้นะฮะ
ได้ค่ะ ก็ฝากเอ่อฝากหนังก่อนแล้วกันค่ะ ตอนนี้สามารถดูได้แล้ว ชื่อเรื่องว่าสมพรปากนะคะ ใน True ไอ ดี
อุ้ยชอบมาก
นะจริงเหรอ
ชอบมาเบล
โอเค จบ
<laughs> ชอบหนูสิ
โอเค
ทั้งหนูทั้งพี่หูทั้งพี่เชาโอ้โห ต้องไปดูสลาสมพรปาก
ได้ แล้วก็มีเพลงเพิ่งปล่อยนะคะ ชื่อเพลงว่าดีกว่ารักของเธอค่ะ ฟังได้ที่ YouTube Rising Entertainment แล้วก็เดือนตุลาค่ะ จะมีหนังเข้าโรงนะคะ ชื่อ Death is All Round ค่ะ ก็ฝากด้วยค่ะ
โอ้ขอเสียงปรบมือให้กับแพรวานิชาพัฒน์ครับ มีหนังทุกปี มีเพลงทุกปี มีซีรีส์ทุกปีนะฮะอ่ะ